สวัสดีครับพี่น้องที่ฮักนกเขาใหญ่และชื่นชอบการต่อนกเขาใหญ่ทุกคนครับผม ตอนนี้ลุงพนก็กลับมาหอดขอนแก่นเรียบร้อยครับ ถึงกับหาโมงแลงพอดี อันนี้ก็เจ้าบุญทิ้งกับ ลูกขนุนครับ มาหอดเขาเขากง เขาก็เขา ผสมกันอยู่แล้วครับตั้งแต่อยู่บุรีรัมย์ อยู่บ้านจานันนี่ อันนี้ลูกลูกปังคุ้งครับอันนี้ก็ไข่ล่มแล้วครับ ก็ว่าจะเอา เจ้าพุทธซ่อนเนี่ยครับออกมาผสม ตอนนี้อ่า แม่มารีซ่อนก็ไข่ออกเรียบร้อยผมก็ ใหญ่โอเวอร์แมนพุทธซ่อนคู่นี้มัน <laughs> ผิดตัวนี้คู่นี้ คู่นี้อ่าบัวตองกับ บัวตองกับบัว นั่น ส่วนไรก็เริ่มบัวตองบัวเขียว ไข่มาเรียบร้อยครับใหญ่ไข่ไปให้นกเขาแขก ฟักแล้วครับ ส่วนเจ้าพุทธซ่อน กับมะลิซ้อนนี่ก็ไข่ไข่มีเชื้อแล้วครับสองใบ เดี๋ยวกำลังพิจารณาว่าสิใหญ่ไปนกเขาแขกตัวใดฟัก เพราะว่าบ่ว่างจักตัวเลยครับฟักฟักไข่ทุกตัว เพราะว่าเจ้าพุทธซ่อนนี่แหละครับผมมาผสมกับอ่า ลูกของปังคุ้งครับ เดี๋ยวก็ต้องเอามาเทียบกันก่อน กลับมาหอดกะ เจ้า เขาแขกคู่นี้มือปืนคู่นี้ก็ฟักออกมาแล้วเป็นที่เรียบร้อย ฟักแต่ว่าก่อนอ่าฟักตั้งแต่มือผมไปวันก่อนมือผมไปมือหนึ่งหยิบสองฟักมาตัวหนึ่ง ผมเดินทางหยิบสามครับกลับมาเนี่ยหยิบสองหยิบสามหยิบสี่หยิบห้าหยิบหก ยี่สิบเจ็ดหามือ อ้วนตึ๊บเลยครับเลี้ยงลูก ได้ทั้งได้ทั้งคู่ครับตัวนี้ ได้คู่ ส่วนตัวนี้ก็ ไข่ของเจ้าของไข่ออกมา นกเขาแขกมันใช้ที่ใหญ่ไหมคู่นี้ฟักหรอครับผม เอานกเขาแขกออกนี่ก็เคยนี่ก็เคยฟัก ฟักลูกนกเขาใหญ่มาแล้วชุดหนึ่งครับ สีใหญ่ลูกพุทธสอนไหมเขาฟักหรอครับผม เป็นอันว่าเรียบร้อยดีครับผมกลับมาหอด นกก็อยู่ในสภาพเรียบร้อยดี เอาเอา อันนี้หอดวันที่หกก็ครบสี่เดือนแล้วครับผม ลูกเจ้าบุญทิ้งครับ อ่า แม่บัวตุม ผู้อ่าง ผู้อ่างสูงสุดถึงสี่ค่ำเคยนับได้ครับผมค่าล่มดีครับตัวนี้ ครับผมครับก็มา รีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วครับ อัปเดตลุงพนธ์ถึงบ้านแล้วครับผม คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผม สุขดีมีเงินใส่อยู่ดีไม่แห้งสุขุทุกคนครับ สวัสดีครับ